สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ มดลูกของผู้หญิงเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเราชอบปล่อยปละละเลยไม่ให้ความสำคัญในการดูแลเขา เพราะว่าคุณหมอเส็งได้เคยกล่าวไว้ว่า มดลูกของผู้หญิงคือโรงงานขนาดใหญ่ที่สุดที่เราควรจะต้องดูแล และมีสาวๆมากมายเหลือเกินค่ะที่ทักเข้ามาในอินบ็อกซ์ว่าอยากจะทานผลิตภัณฑ์หมอเส็ง แต่มีงบเท่านี้จะต้องทานตัวไหน เพราะอยากจะดูแลมดลูก วันนี้เราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญ เราจึงได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็คือยาน้ำว่านชักมดลูก เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของหมอเส็ง ตัวนี้ก็ช่วยดูแลในเรื่องของมดลูกของคุณผู้หญิงให้แข็งแรงเหมือนกัน ช่วยปรับและก็ช่วยฟื้นฟูมดลูกของผู้หญิงให้สะอาด ช่วยขับของเสียที่อยู่ภายในมดลูกออกมานะคะ และยังช่วยแก้ปวดประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่วยขับน้ำคาวปลา และสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ ยังช่วยในเรื่องของทดแทนการอยู่ไฟด้วย สำหรับน้องๆนะคะที่มีอายุสัก สิบแปดสิบเก้า ปีที่มีอาการปวดประจำเดือน หรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นประจำเดือนทีไรต้องทานยาพอนสแตนทุกที วันนี้ค่ะ พี่มีทางเลือกให้กับน้องๆนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูก เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของคุณหมอเส็ง ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีให้กับน้องๆได้ หรือว่าท่านที่สนใจดูแลมดลูกให้แข็งแรง ดูแลโรงงานขนาดใหญ่ของเราให้แข็งแรง ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณของท่านสวยงาม และใบหน้าของคุณออร่า มีพี่น้องมากมาย แล้วก็มีลูกค้ามากมายเหลือเกินนะคะ ที่ทักมาว่าน้องณัศ น้องณัศทานตัวไหน ทำไมผิวพรรณถึงใสจัง ผิวพรรณถึงออร่าจัง ผิวพรรณอะมันจะดูเต่งตึงอะค่ะทุกท่านนะคะ อันนี้คือเป็นกล้องสดนะคะ เราไม่ได้ใช้แอปในการถ่ายนะคะ แต่ก็จะมีแสงเข้ามานิดนึงนะคะ ณัศเองค่ะ เมื่อก่อนก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีอาการปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นประจำเดือนทีไรต้องทานยาแก้ปวดทุกที มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆ จนกระทั่งได้เข้ามาพบเจอ หรือว่าได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์หมอเส็ง อาการปวดประจำเดือนของนัทก็ค่อยๆหายไปเมื่อนัทได้ทดลองทานผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็ง ถามว่านัททานตัวนี้ตัวเดียวไหม ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ แรกๆในการดูแลฟื้นฟู นัทจะมีวินัยมากๆเลยในการทาน เพราะเราอยากจะมีมดลูกที่แข็งแรง เพราะว่าเราอยากจะสวยจริงไหมคะ เราอยากจะสวย เราอยากจะมีผิวพรรณที่สวยงาม ผิวพรรณที่สดใสออร่า นัทจึง ใส่ใจและดูแลมดลูกของนัท ดีมากขึ้น คือแล้วทานตัวไหนบ้างใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการดูแลผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่น้องนัททานจะเป็นผลิตภัณฑ์ เอ็กซ์ ทู คู่กับบรรเทาอาการปวดเมื่อยค่ะ และเมื่ออาการต่างๆมันได้ดีขึ้นแล้ว นัทก็จะสลับทานไปมาแต่หลักๆคือจะทาน เอ็กซ์ ทู นะคะ หรือว่า เอ็กซ์ วัน คู่กับบรรเทาอาการปวดเมื่อย ถ้าเดือนไหนนะคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนบ้างนะคะ นัทก็จะเปลี่ยนมาทานเป็นตัวยาน้ำผสมสมุนไพรว่านชักมดลูกเจ็ดเจ็ดเจ็ดของหมอเส็งนะคะ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆขวดแบรนด์นะคะ คือมันก็จะทานง่ายนะคะ ตัวนี้ก็ให้เราทานสักเช้าครึ่งขวดแล้วก็เย็นครึ่งขวดนะคะ คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานง่ายมากๆเลยนะคะ และท่านไหนนะคะที่สนใจหรือว่าต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ ท่านก็โทรเข้ามาสอบถามที่ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ หก สอง ได้ และเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สอง หก หนึ่ง หก สอง ได้นะคะ หรือจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หมอเส็งไออุ่นรัก ดอท คอม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามน้องนัทโดยตรงก็ได้นะคะ ท่านไหนนะคะ วันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราไม่เคยดูแลมดลูกของเราเลย แต่เราอยากจะดูแล วันนี้สำคัญที่สุดค่ะในการดูแลสุขภาพของท่านให้แข็งแรง และผลิตภัณฑ์หมอเส็งทุกตัว ทานต่อเนื่องได้ ไม่ส่งผลอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเรา ยิ่งทานคุณยิ่งได้สุขภาพที่แข็งแรง ยิ่งทานคุณยิ่งได้ผิวพรรณที่สวยงาม ยิ่งทานคุณยิ่งได้สุขภาพที่ดีที่คุณหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าหาซื้อที่ไหนไม่ได้ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ กับสมุนไพรหมอเส็ง เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเส็ง ดิฉันณัฐสรัญอุทาโย ผู้บริหารระดับโกคุณวุฒิฉัตรทองของบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม และการอุดหนุนในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ และไว้ใจให้น้องนัทดูแลสุขภาพของคุณ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคุณ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ